ค่ะ
มันแปลว่าอะไร มันมีความหมายว่ามา
มา
มาอีก จะจัดจัดอีกก็มาอีก
มาอีก มาอีกมาอีก
มาอีก
เป็นการสะกดจิตเบื้องต้น
ไม่เสียเงินเลยไม่เสียดายเงินเลย มาอีก แต่ถ้าเราจัดไม่ดีเราอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่
ไม่
ไม่อีกแล้ว
ไม่
แกหลอกฉันไม่ได้แล้วยากอะไรอย่างนี้ นี่คือ
ฉันเป็นนักเด็กเอง ไม่
ฉันจะไปหาเด็กเองไม่ต้องมา นี่คือแค่ขยับศีรษะเห็นไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาขยับอย่างอื่นบ้าง
อืม โอ้ยเราต้องมาเริ่มจากไหล่ค่ะ
อืม
ขยับไหล่ด้านเดียวนี่ยังไงคะคุณแม่มันมีความหมายอะไรคะ
มันมันออกแนวแบบว่า
คืออะไรเป็นสันนิบาตอย่างเงี้ยเหรอคะด้านเดียวอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะคะ
คุณเฟียสขยับได้ไหมคะข้างเดียวเดี๋ยวเราเช็คนะคะ ว่าเด็กๆสิบแปดของเราขยับไหล่ได้ด้านเดียวหรือเปล่า
ก่อนก่อนจะไป ก่อนจะไปไหลนะคะ
ค่ะ
ทุกคนทุกคนลองขยับ
อุ้ย
สายตาตา
สายตาเหรอคะ
ตานะคะ เรามองบนค่ะ
ค่ะ
มองบน
มองบนนะคะ ทุกคนดูไม่น่าไว้วางใจเลยทำไมทุกคนตาลอย
มองบน มองบนเป็นไงคะ
อุ้ย
มองล่างค่ะมองล่าง
แสดงออกมองล่างค่ะ มองต่ำไว้ค่ะ
มองล่างซ้าย
หืม
มองล่างขวา
หนังเอื้อย หนังเอื้อยหนังอ้าย
ในใจ
อย่านางอิ่มเดี๋ยวแกโดน
ไหนเรา เราสังเกตเราสังเกตดูเวลามองล่างซ้าย
ค่ะ ล่างซ้ายเป็นยังไงคะ ล่างซ้าย
น้องรอน
อืม
น้องรอนลองมอง น้องน้องจีนนี่ล่างซ้าย
ด้วยล่างซ้าย
ทุกคนลองมอง น้องจีนนี่ชัดเจนมากเลยนะคะ หนูหนูเกลียดหนูเก็บเอาไว้ในใจนะลูก
ค่ะ
นี่นี่คือรอนไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ยังไม่มี inner เลยใช่ไหมรอน
นี่ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยใช่ไหมรอน
ไม่มี โอเค
มองมองล่างซ้ายมองรอนลองมองบนสิลูก
ค่ะ
มองบนแล้วหนูเดินมาเรื่อยๆลูก
เออเออ
อย่างนี้เราจะมากับเขาไหมคะ
เรายังจะมาไหม
กีขอน้องกีอีกทีหนึ่งสิ น้องกีเดินมาด้วยลูกมองบนมาเรื่อยๆลูก
ครับ ค่ะ
กีนี่เหมือนกว่านะ คือจะหาจิ้งจกกินแล้วนะ เอาแต่ตาลูกเอาแต่ตา
เอาแต่ตา
กีน่ากลัวมากลูก น้องตาล ตาลองมองล่าง มองล่าง มองล่างพี่โจ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มองล่างซ้าย มองล่างซ้ายโทษ
มองล่างพี่โจนะคะ
ไอ้พี่โจอยู่ทางไหน พี่โจ
พี่โจด้านนี้ด้านนี้
ด้านด้านด้านซ้าย
ซ้ายอ่ะ
เอาแค่ตาไม่ต้อง
นี่เขา advance
เอวมองได้เหรอลูก
อุ้ยเธอเกลียดเขาเหรอ
นะคะ
หืม
นี่ก็ตัวอย่างทีนี้ทุกคนลองมองเพื่อนข้างๆนะคะมองต่ำแล้วก็มองซ้าย
ใช่ ค่ะ มองซ้าย พี่ปูน เกลียดอะไรป้าผู้
พี่แอดค่ะ พี่แอดพี่ปูน
อืมยังไง
นะคะ
อุ้ยน่ากลัวเชียว
อืม
ทุกคนมองเหมือนกัน
ลอง ทุกคนลองขยับปากนะคะ เหมือนสยะยิ้มนิดนึง
มียิ้มมุมปากนิดหนึ่ง คิดในใจว่า
คิดในใจว่าฮึ
ป้าผู้ไม่เสียแรงที่ช่องเจ็ดสามเก้าสิบเอ็ดป้าผู้
ตอนนี้นะคะ ทุก กล้องทุกตัวจับที่ป้าผู้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
กล้องจับเดินนะคะหึ่มพี่ป้าผู้คือน้องกิจทำอะไรให้อะคะเมื่อคืนเขาแย่งข้าวกินหรือเปล่านะคะอ่านี่เล็กๆน้อยๆนี่คือเริ่มจากเราขยับศีรษะนะคะเราขยับสายตา
ค่ะ อืม
เราขยับตาเนี่ยแค่นี้เนี่ย
ค่ะ
คุณไม่ต้องมี inner แต่ไม่รู้ป้าผู้แกมีหรือเปล่านะคะแต่ว่า ไม่ใช่ป้าสิ อุ๊ย
อุ้ย
บาปมากอะ
ตัวเอง ตัวเองเนี่ย
เขาอายุสิบแปดอะนะคะ
ตัวเอง
นี่ก็คือแค่นี้เนี่ยก็มีความหมายโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวทุกคนนะคะ อยากจะให้แปลกๆ ลองเอาพุงออกมานะคะ
พุงค่ะ
คือ
เอ้าอ่ะเดี๋ยวบาสบาสเก็บพุงก่อนบาสบาสเก็บพุงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมีเริ่มแล้วก็มีสตาร์ทใช่ไหมคะ
ใช
แต่นี่ทำไมเริ่มเลยอะคะน้องบาสเอ๊ะยังไงนะคะ
่ ค่ะเอาพุงออกมา
นะคะเอาพุงออกมานะคะ
ค่ะ
อ่าเอาพุงออกมา
ไม่มีนะคะพุง
ไม่มี
อืม
นะ คราวนี้เราลองเราลองเดินเดินหนึ่งสอง
ค่ะ เดินโดยใช้พุงค่ะ
ใช้พุงนำ
โอ้น่ากลัวเชียวเป็นภาพที่น่ากลัวมาก
พี่เฮา
ทุกคนเอาพุงเข้ามาหากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทุกคนกลับที่ก่อนนะคะดิฉันขอสาธิตทีละคน พี่เฮาเชิญพี่เฮาก่อน ขอเชิญน้องลตินะคะ
เชิญค่ะ
ขอเชิญพี่ปุ้ย พี่ปุ๋ย
เชิญค่ะ
อ่ะดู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 สามท่านนี้นะคะ ทุกคนช่วยดูเขาเดินด้วยพุงนะคะ
ค่ะ เดินด้วยพุงค่ะ
หนึ่ง น้องปุ๋ยปะคะ เชิญน้องปุ๋ยด้วย ปุ๋ยหรือเอ้ยยุ้ยหรือปุ๋ย ยุ้ย
น้องยุ้ยจ้าเดินเลยจ้า
อ่ะทุกคนดูเวลาที่เราเราใช้อวัยวะเรานะคะหนึ่งสอง
ค่ะ สองสามเดินมาเลยค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวน้องลตินี่
คือเดินธรรมดา คือเดินแบบชีวิตประจำวันนี่แหละ
คนอื่นเขา อย่าอย่าขี้โกงสิคะน้อง เพราะคนเขาใช้ energy energy กันอะเห็นไหมนะคะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณสามท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
การเดินแบบนี้คืออะไรคุณนุช
อุ้ยการเดินแบบนี้นี่แสดงว่าแบบเป็นคนที่
จริงๆ คุณแม่ไม่มีพุงนะคะแต่มา
ไม่ไม่ไม่หยุดหยุดหยุด
แต่มา ไม่แต่แต่แต่เพื่อ
พูดเลยไม่จริงเลย
เพื่อ Camp for Fan เนี่ยก็เลยไว้
อ๋อคือไปเลี้ยงไว้อืม
ถูกต้อง
ไว้ตั้งแต่อยู่ในบ้าน
คือการ อ่ะเดี๋ยวมีมี
ยังไงคะ
มี academic นิดนึง
ค่ะ
การเดินแบบนี้เนี่ยเราเอาไว้ใช้ใน
อ่าฮะ
character ได้นะคะ
อ๋อ
character ใครเป็นแบบนี้ อุ้ยตาย
อุ๊ย character ท้องเหรอคะ อันอันนั้นนี่เขาเรียกความจริงค่ะ ไม่ใช่ character นะคะ อันนี้คือท้องจริงนะคะ
นะคะก็ได้
character แบบไหนอีก
เป็นท้อง
นักเลง นักเลงขี้เมาไอ้
ทีนี้ทุกคนถ้าพูดถึงนักเลงทุกคนลองเอาอกนะคะ
อก
อกตั้งขึ้นมา
ค่ะ
เอ๊ะ
ทำไมยังใช้พุงนำอยู่คะ
ไม่ใช่อ่ะ น้องวัตติ พี่บอกว่าอย่าขโมยแตงโม แล้วหนูเอาไปใส่ทำไม
อ่าใช้หน้าอกนะคะนำ
อ่ะ ใช้หน้าอก ใช้หน้าอก
คนที่นำได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นครูเก๋นะคะ
ภูเก๋โนตรงอ่ะ
เชิญค่ะ
ลองเดิน
หน้าอกค่ะ
ใช้หน้าอกสิคะ
ค่ะ
ใช้หน้าอกนำแล้วเดินค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
เดินกันเลยค่ะเฮ้ย เด็กที่เรียนมานี่เขาเก่งจริง
โอ้โหกลับกลับเข้าไปกลับเข้าไปใช้ยังใช้อกอยู่เนี่ยถอยหลัง
เออ
ถอยหลัง เอ
อ่า
อ จีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูจีนหน่อยค่ะ น้องน้องจีนช่วยเดินหน่อยอ่ะ
จีนคะอ่า ยกไหล่ทำไม
ยกไหล่
สักพักดูเป็นอย่างนี้แล้วนะ
หนูเดี๋ยวหนูขายข้าวมันไก่มาก่อนหรือเปล่าลูก?